สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเจ้าเพจ Kitsadagoodcar นะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้รอบเย็น ราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ วิ่งนักเรียนคุ้ม วิ่งทัวร์ได้ ทำมาหากินได้ ไปทั่วราชอาณาจักรได้ สวยสวยภายใน สวยมากเลย
ครับไปก่อนนะ
อ่า ให้ดูภายในเลยค่ะ ให้ดูความสวยของรถเลย มาแล้วนะคะ อ่า แชร์กลุ่มเดียวพอ อ่ะ เบาะสวยมาก ภายใน อุ้ย นี่รถฉัน ราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เต็มขนาดนี้เลยเหรอ สะอาดสะอ้านขนาดนี้เลยเหรอ สวยอย่างนี้เลยเหรอ ภายในหรูอย่างนี้เลยเหรอ รับทัวร์ได้ เบาะใหญ่เบาะแน่นนะคะท่านผู้ชม ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ดูสิคะ คุณลูกค้าคะ ใครเอาคันนี้ไปใช้ไม่ผิดหวังนะคะท่านผู้ชม ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ชุดคอนโซล ได้ปูหลังคาด้านบน สวยงามพระรามแปด
แชร์แล้วนะครับพี่ขวัญ
ต่อเพดานด้านบน ดูสิคะ นี่ราคารถ หกแสนกว่าบาท ขออนุญาตแล้วกัน แต่ว่าวันแต่ไม่กล้า ขออนุญาตใส่ถุงเท้าขึ้น เพราะรถเขาสะอาดเหลือเกินน้องนุ รถเขาสะอาดเหลือเกินดูสิคะ อันนี้ อ่ะ เติมด้วยทีวีนิดนึง นักเรียนนั่งสบายเลยนะคะท่านผู้ชม นักเรียนนั่งสบายเลย ปลอดภัยหายห่วง ปลอดภัยหายห่วง ได้ทีวีดูด้วย ได้ชุดคอนโซลด้วย ข้างหน้านั่งได้ด้วย รับนักเรียนนี่ต้องเน้นเบาะเยอะ ยกขึ้นไหมพี่ขวัญ อ่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่หัวเกียร์ลายไม้อีกคลาสสิกไปอีกนะคะ คลาสสิกไปอีกนะคะ แต่เขาไม่ได้แต่งวัยรุ่นนะ เขาแต่งดูดีมีเรียบๆเหมือนผู้ชายผู้ชายสูงวัยแต่ แต่สะอาดสะอ้านแนวนั้น แนวนั้นนะ แนวนั้น น้องนุ้ไม่ต้องถอดก็ได้ พี่ขวัญใส่รองเท้าแตะเกรงใจ ดูดิ เบาะใหญ่อะ เบาะใหญ่จริงๆอะค่ะ นะโอ้โห เบาะใหญ่เบาะหรู วี ไอ พี เลยนะคะท่านผู้ชมคะ ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้อย่างนี้เลยเหรอ ปี สองพันสิบ จัดเต็มได้ ฟรีดาวได้ วิ่งนักเรียนได้ วิ่งทัวร์ได้ วิ่งขึ้นเขาลงห้วยได้ เกียร์แมนนวล เครื่อง สองพันห้าร้อย ประหยัดค่ะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับสภาพเก๋ๆ สภาพสวยๆ ครบแล้วคันนี้ ใครอยากได้อะไรเพิ่มบอกพี่ขวัญ คันนี้ครบ เดี๋ยวไปดูด้านใน ด้านบนสวยสะใจ สะอาดสะอ้านนอนพื้นได้เลยนะ นอนพื้นได้เลย นะคะ มาต่อมาต่อนะคะ
มีแถมยางสี่
ลืม
มีแถมยางสี่เส้นไหมพร้อมเติมน้ำมันเครื่อง
ท่านผู้ชมคะ
บอกว่าอะไรนะ
อ่ะ
ยางสี่เส้นแล้วก็เติมน้ำมันเต็มถังใช่ไหม
ดูสิคะ ล้อแม็ก ล้อแม็ก เอางี้ ใครอยากได้ยางใหม่ ยางใหม่ให้เลยใช่ไหมคะ
เฮียบอกว่ายางสี่เส้นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเต็มถัง
โอ้โห นี่พี่ขวัญเมื่อกี้พี่ขวัญบอกอุ้ยเขาถามว่ามีของแถมไหม นี่มันสวยมากเลยนะ ภายในก็หรูมากเลยนะ ยังแถมอีกนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ขวัญเปิดด้านหลังให้ดู เห็นไหมคะ เก๋ไหมดู ใส่สเกิร์ตไอใส่ด้านบน สปอยเลอร์ด้านบน ดูเก๋ มีไฟด้วย มามามา เฮ้ อ่ะ ดูสิคะ พี่ขวัญครับ มันกว้างเหลือเกินอ่ะ มันใส่ของได้เยอะมากนะเอาพี่ขวัญวัดให้ วางกระเป๋านะคะ วางกระเป๋าลูกค้าได้ยาวถึงนี่อะค่ะ วางกระเป๋ายาวไปเลย นะคะ เห็นไหม อันนี้คือตัวที่ดึงนะ เวลาเรายืนขึ้นนะคะ ดึงได้ วิคันนี้คันนี้น่ารักอ่ะ คันนี้ดูเก๋ คันนี้ชุดเครื่องเสียง คันนี้สะอาดสะอ้าน คันนี้พร้อมขับ คันนี้พร้อมใช้ แถมปีใหม่ด้วย สภาพดีด้วย โอ้ย มานะคะ มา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  ดูเก๋ไปอีกแบบ เขามีมาตรฐานของโตโยต้านะคะ ของเขาจะเป็นล้อหกรูอยู่แล้ว เป็นล้อจากศูนย์ เป็นล้อจากศูนย์ เป็นล้อที่ได้มาตรฐาน เป็นล้อที่ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ล้อแม็กนี่สำคัญต่อคนซื้อรถนะ ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย เห็นไหมคะ นี่ปีสิบนะ ข้างหน้าเอ่ย เบาะเอ่ย คอนโซลเอ่ย ชุดแต่งเอ่ย ดูเขาแต่ง เราเห็นแต่ตัวใหม่นะ
คุณกัปตันสวัสดีครับ
อันนี้ ใครคะ นะคะ ดูดิ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน ของแถมเยอะ คนขายเปิดผิดเปิดถูกละ นะ ของแถมเยอะ แป๊บนึงนะคะ มาค่ะ รถเพิ่งเข้านะคะคันนี้อ่า พอได้พอได้มา โอ้โห น้องขา ดูสิคะ ใช้งานยาวๆกันเลยไม่ต้องผิดหวัง นะคะไม่ต้องผิดหวังนะคะคันนี้ถือว่าหล่อมาก เพราะบางคนเขาชอบหน้านี้นะคะเขาชอบรถหน้านี้นะคะ อ่ะมาต่อ เลขไมล์เมื่อกี้เราดับเครื่องใช่ไหม เดี๋ยวดูให้เลยนะคะ เดี๋ยวดูให้เลยนะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะ เลขไมล์อยู่ แสนปลายถึงน่าจะอยู่สองแสน สองแสน เลขไมล์อยู่สองแสนเอาเรื่องจริงไปเลยนะปีสิบวันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ
ปิดไลน์นะครับสามสอง